รสอูมามิ รสอร่อยกลมกล่อมจากอายิโนโมโตะ ซีเล็คทูน่าปรุงรส สูตรน้ำพริกผัด อร่อยง่ายๆ ได้ทุกมื้อ รถยนต์เชฟโรเลตแคปติว่า
ศึกน้ำผึ้งพระจันทร์นะครับกล้าหรือกลัวที่จะสารภาพนะครับต้องบอกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าโดยปกติแล้วนะครับเฉลี่ยนะฮะจะอยู่ที่นะครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับต่อหนึ่งนาที
ค่ะ
แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ
ใช่ นั่นคืออัตราเฉลี่ยปกติ
ฮะ
ทีนี้ว่า
อืม
เราต้องมาดูว่าหลังจากการสารภาพแล้วเนี่ยนะคะ ซึ่งยืนในจุดตำแหน่งนี้ คุณวิวน่าจะเป็นผู้สารภาพ
ครับ
ชีพจรของคุณตาวจะขึ้นไปสู่ที่เท่าไหร่
อ่า
เนาะ
คุณผู้ชมทางบ้านก็จะเริ่มเห็นแล้วนะว่าตอนนี้เต้นเต้นขึ้นเท่าไหร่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 นะครับเอาละถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญได้เลยครับ
ก็จริงๆแล้ว ก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่ารู้ๆกันอยู่อะแต่แบบว่ามันก็ พูดหลายๆครั้งพูดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็มันมีความเบื่อหน่ายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นข้อเสียเดียวจริงๆอะที่แบบอยากจะบอกเอาไว้อะแบบว่า อย่างแบบตอนกลางคืนอย่างเงี้ยลูกก็ตื่นบ่อยใช่ไหม การพักผ่อนมันก็น้อยอย่างวิวตอนกลางวันก็ต้องให้นมลูกตลอดอย่างเงี้ยต้องดูแลลูกตลอดก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนตอนกลางคืนก็ต้องให้นมลูกอีกแล้วก็ต้องดูแลลูกเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่เข้าใจทำไมแบบว่าปลุกยากมากแบบว่าไม่ตื่นอ่ะคือแบบ บางทีมันท้อมันเหนื่อยอ่ะแบบว่า เฮ้ยเราแบบต้องให้นมลูกตลอดอยู่แล้วทุกๆสองชั่วโมงเนี่ยบางทีแบบมือไม้เราต้องการมือไม้อ่ะแบบว่าเฮ้ยพ่อช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดีทุกอย่างแล้วมาเสียจุดเดียวเลยคือปลุกไม่ตื่นเนี่ยบางทีแบบไม่เข้าใจทำไมตื่นแล้วแบบ เหมือนจะตื่นแล้วลุกขึ้นมาแล้วมานั่งแบบอย่างเงี้ยบนเตียงอย่างเงี้ยแต่หลับตา หลับทำไมไม่เข้าใจคือแบบว่า ตื่นแล้วก็ช่วยมาเปลี่ยนกันบ้างมาโอ๋ลูกให้ลูกนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยววิวจะไปนอนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ดีนะเราก็ดีนะคือแบบ มาอุ้มลูกมาดู พอวิวลืมตามาดูอีกทีหลับลูกลืมตาแป๋วเลยมองคือเราก็แบบเกิดความรู้สึกไม่สบายใจไงอยากให้พ่อแบบทำหน้าที่ให้ดีด้วยตอนกลางคืนแบบว่าช่วยเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยเออได้ไหมอะ
ได้ได้ตอนนี้พยายามปรับปรุงตัวแล้ว ให้มันดีขึ้นให้แบบ ให้รู้สึกว่าเออเรามีตัวเล็กเรามีครอบครัว คือเราต้องรับผิดชอบมากขึ้น คือตอนนี้พยายามแก้ไขอยู่
อืมก็ดีแล้วแหละคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่าก็คุยกันทุกวันนะนะ
คือ
คือจริงๆเราก็เหนื่อยเราก็ง่วงเหมือนกันอ่ะเออทุกคนก็เหนื่อยหมดแต่ว่าเราก็มีความสุขที่เลี้ยงลูกถูกปะ
ใช่ ถูก
เออแต่ก็แบบ
ขอโทษ จะพยายามปรับปรุงตัวแล้วกัน รักนะ
รักเหมือนกัน
จริงๆปกติเนี่ยเวลาเราฟังแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะถามว่ามีอะไรอยากจะพูดกลับไปไหมแต่นี่เหมือนได้พูดไปหมดแล้วนะครับกลับไปนะครับ
ดังนั้นก็ต้องผัดเวรกันเลี้ยงลูกเป็นปัญหาที่น่ารักมากเป็นกำลังใจนะคุณแม่
น่ารักจังเลย นะ
ห้าม
ค่ะ
ครับ
หดหู่นะคุณแม่
มีบ้างค่ะแต่ว่าก็จริงๆเขาก็อยู่ด้วยตลอด
ทีนี้เรื่องที่เราจะต้องตามติดต่อไปก็คือเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจนะครับปกติอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ครั้งต่อนาที
ค่ะ
ได้ฟังเรื่องราวจากคุณวิวไปแล้วนะครับพี่ตาวเนี่ยเต้นหัวใจจะขึ้นขึ้นลงขนาดไหนเรามาดูกันนะครับและนี่คืออัตราการเต้นของหัวใจเฉลี่ยสูงสุดของคุณตาวอยู่ที่
หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งต่อนาทีค่ะ บ้า
สูงมากๆ
ทำไมสูงอย่างเงี้ยไปไปพีคตอนไหนคะที่เรารู้สึกว่ามันเต้นแรงสุด
คือ ตอนนี้เขาน่าจะน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ CP เติมชีวิตที่ดี
True Move H สาม จี Plus ค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วุฒิศักดิ์คลินิก
ใหม่ นิเวีย ยู วี White Repair
อายิโนโมโตะ
แลคตาซิดเป็นมิตรกับจุดซ่อนเร้น
บัตรเครดิตซิตี้แบงก์
รถยนต์เชฟโรเลตแคปติว่า
ซีเล็คทูน่าปรุงรสสูตรน้ำพริกผัดค่ะ
ขอบคุณมากมากครับ
และขอบคุณนะคะเครื่องแต่งกายพิธีกรจากขวัญข้าวและท็อปแมนค่ะ
ครับขอบคุณนะครับผมแน่นอนนะครับนอกจากเราจะติดตามกันนะฮะทางช่อง ห้า ทุกคืนวันจันทร์แล้วนะครับยังมีนะฮะช่องทางโอ้โหต้องเข้าไปละ
ต้องเข้าไปอัปเดตเรื่องราวค่ะผ่าน Honeymoon Fight Official Fan Page ไปดูว่าเรื่องราวที่ผ่านมามีอะไรและจะนำเสนออะไรต่อไปค่ะ
ครับติดตามกันใหม่ได้นะครับในวันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง ห้า วันนี้ศึกน้ำผึ้งและพระจันทร์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ